สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 19 ในเทศกาลธรรมดานะครับ บทอ่านที่ 1นำมาจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่ 1เขาเล่าเรื่องประกาศก เอลียาประกาศกผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ประกาศกเอลียามีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกเนี่ยประมาณสัก800 ปีนะครับ แล้วก็ประกาศก เอลียาคนเนี้ยเขาอยู่ในช่วงที่ กษัตริย์เนี่ยอ่อนแอเพราะว่าไป เสกสมรสกับมเหสีชาวต่างชาติชื่อเยเซเบล มเหสีเยเซเบลเอาพระต่างศาสนาพระเท็จเทียมเข้ามาในอาณาจักรอิสราเอล แล้วทำให้ ชาวอิสราเอลก็ไปกราบไหว้พระเท็จเทียม ประกาศกเอลียาเห็นอย่างนี้อยู่นานแล้วก็เลยบอกกับประชากรชาวอิสราเอลบอกว่าพวกท่านจะเหยียบเรือสองแคมอยู่นานแค่ไหนวันนี้ข้าพเจ้าจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าพระเป็นเจ้าพระยาเวห์ของเราเป็นพระเป็นเจ้าเที่ยงแท้นะครับแล้วก็ไปท้าประลองกับสมณะของพวกเทพบาอัน พ่อเรียกเทพบาอันเลยกันเพราะว่าไม่ใช่พระเที่ยงแท้ก็ชื่อบาอันนะครับบอกว่าให้เราตั้งแท่นบูชาแล้วก็เอาโคมาสับเป็นท่อนๆวางบนแท่นบูชา สมณะเทพบาอันก็ ทำแบบนี้เอลียาก็สับโคเป็นท่อนๆแล้วก็วางบนแท่นบูชา ที่วางอย่างนี้ก็เพราะว่าการถวายบูชาพระของคนยุคโบราณเนี่ยเขาเอาสัตว์มาแล้วเขาเผาถวายให้เป็นควันลอย แด่ถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้านี่คือการถวายเครื่องบูชาของคนโบราณนะครับแต่ว่าทั้งสองท่านเนี่ยต่างคนต่างจะไม่จุดไฟแล้วขอให้สมณะของเทพบาอันเนี่ยร้องขอต่อเทพเจ้าบาอันของเขาให้ส่งไฟมาเผา แล้วประกาศกเอลียาก็จะวิงวอนทูลขอต่อพระยาเวห์ขอพระองค์ประทานไฟมาเผาเครื่องบูชา ปรากฏว่าสมณะของเทพบาอันร้องทั้งวันวิงวอนขอเทพบาอันของเขาทั้งวันเอาเหล็กแหลมมาแทงตัวมีเลือดไหลในพระคัมภีร์เล่าว่าทำพิธีกรรมของเขาเต้น ทั้งวันก็ไม่มีไฟมา ปรากฏว่าพอตกบ่ายนะครับประกาศกเอลียาก็ทูลวิงวอนขอต่อพระเป็นเจ้าพระยาเวห์แล้วก็มีไฟจากฟ้าลงมาเผาเครื่องบูชาแสดงว่าพระเป็นเจ้าของ ชาวอิสราเอลพระยาเวห์เป็นพระเป็นเจ้าเที่ยงแท้ การชนะการประลองครั้งนี้ก็คือว่าพวกสมณะของเทพบาอัลต้องถูกประหารชีวิต แล้วเมื่อมเหสีเยเซเบลได้ยินว่าสมณะของเทพบาอัลถูกประหารชีวิตก็โกรธเคือง นะครับ ส่งทหารไปตามล่าเอลียา เอลียาก็หนี เวลาเอลียาหนีเนี่ยในบทอ่านที่หนึ่งเล่าว่าเขาหนีไปเนี่ยเขาก็มีความรู้สึก ผสมกันหลายอย่างความรู้สึกแรกก็คือว่าอยากจะพบพระเป็นเจ้าเพราะว่ารู้สึกว่าทำไมเขาพิสูจน์ให้ ชัดเจนแก่ประชากรชาวอิสราเอลแล้วว่าพระเป็นเจ้าเป็นพระเที่ยงแท้แต่ได้แค่นี้คือถูกตามล่าเอาชีวิตพระองค์ต้องปรากฏมาช่วยผม หรือในความคิดที่สองการอยากจะพบพระเป็นเจ้าก็คือว่าอยากได้รับความบรรเทาจากพระเป็นเจ้าพระองค์ช่วยผมทีผมก็เหนื่อยทำงานให้พระองค์แล้วตอนนี้เขากำลังส่งทหารมาตามล่าชีวิตบทอ่านที่หนึ่งจึงเล่าว่าประกาศกเอลียาก็ไปหยุดอยู่ที่ถ้ำถ้ำหนึ่งที่ภูเขาโฮเร็บ ภูเขาโฮเร็บนี่คือภูเขาซีไน แสดงว่าประกาศกเอลียาเนี่ยเขาเก่ง ครั้งหนึ่งโมเสสขึ้นไปรับพระบัญญัติ10ประการจากพระเป็นเจ้าที่ภูเขาซีไนเพราะฉะนั้นอยากพบพระเป็นเจ้าต้องไปที่ภูเขาซีไนนะครับมีอีกชื่อหนึ่งว่าภูเขาโฮเร็บ ประกาศกเอลียาก็ไปที่นี่แล้วเมื่อไปถึงเนี่ยประกาศกเอลียาก็ เข้าไปนั่งในถ้ำนะครับเพื่อจะหลบซ่อนพวกทหารแล้วมีอะไรเกิดขึ้นครับปรากฏว่าที่นั่นเอลียาเข้าไปค้างคืนในถ้ำแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตรัสกับเขาว่าจงออกไปยืนอยู่บนภูเขาเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เสด็จผ่านมาทรงทำให้บันดาลให้เกิดลมพัดแรงกล้า ผ่าภูเขาทำให้หินแตกออกเป็นเสี่ยงๆเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ประทับอยู่ในลมนั้น เมื่อลมหยุดก็เกิดแผ่นดินไหวแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ประทับอยู่ในแผ่นดินไหว หลังจากแผ่นดินไหวก็เกิดไฟลุกแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ประทับอยู่ในไฟนั้น หลังจากไฟก็มีเสียงกระซิบเบาๆเมื่อเอลียาได้ยินก็เอาเสื้อคลุมปิดหน้าไว้ออกมายืนอยู่ที่ปากถ้ำพระเยซูเจ้าทรงเป็นชาวยิว พระมารดามารีก็เป็นชาวยิว นักบุญยอแซฟนักบุญเปโตรนักบุญยอห์นและก็นักบุญองค์อื่นๆในพระคัมภีร์ต่างก็เป็นชาวยิว แต่เป็นชาวยิวที่เชื่อในองค์พระเยซูเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา หรือพระคริสตเจ้าพระมหาไถ่ ยังมีชาวยิวที่ไม่เชื่อเช่นนี้จับพระเยซูเจ้าไปทรมานและส่งพระองค์ให้กับชาวโรมันที่ปกครอง พวกเขาอยู่เอาไปตรึงกับไม้กางเขน บทอ่านที่สองในวันนี้นักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงชาวโรมบอกเขาว่าถ้าหากแลกได้ท่านยอมตกนรกและจะเอาความรอดพ้นของท่านไปแลกเพื่อให้ชาวยิวที่เหลืออยู่ซึ่งไม่เชื่อในพระเยซูเจ้าเหล่านี้ได้กลับใจ และพบกับความรอดพ้นแทนท่าน ถ้าท่านทำได้ท่านยอมเพราะชาวยิวเหล่านั้นต่างมีเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันกับท่านซึ่งเป็นต้นตระกูลของพระคริสตเจ้าตามธรรมชาติมนุษย์ เราจะเอาไปเชื่อมกับบทอ่านที่หนึ่งอย่างไรดี เพราะได้อ่านบทอ่านที่หนึ่งเรื่องราวของประกาศกเอลียา ที่ อย่างหวังจะพบกับพระเป็นเจ้าลมพายุพัดมาทำให้ภูเขาแตกเป็นเสี่ยงๆแต่พระเป็นเจ้าก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น มีไฟมาพระเป็นเจ้าก็ไม่ได้ทรงอยู่ที่นั่นมีแผ่นดินไหวพระเป็นเจ้าก็ไม่ได้ทรงอยู่ที่นั่นแล้วเอลียานั่งอยู่ก็มีสายลมอ่อนๆมาแล้วเอลียาก็รู้สึกได้ทันทีว่าพระเป็นเจ้าทรงอบอุ่มโขบคุมท่านไว้ในบทอ่านที่หนึ่งที่เราอ่านวันนี้ จะเกี่ยวข้องอะไรกับที่พ่อได้อธิบายว่านักบุญเปาโลบอกว่าถ้าทำได้นะผมยินดีเอาความรอดผมเนี่ยไปแลกผมตกนรกด้วยเอาความรอดพ้นของผมไปแลกเพื่อให้ชาวยิวเพื่อนร่วมชาติของผมเนี่ย ได้กลับใจมารักพระเยซูเจ้า บทอ่านที่หนึ่งกับที่สองนี้จะเชื่อมกันอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
ครอบครัวสถาบันแรกที่ชี้ชัดถึงความสงบสุขของสังคม มาเริ่มสร้างสันติสุขในครอบครัวเสียแต่วันนี้ เพื่อส่งเสริมสันติภาพโลกในวันหน้า สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวเสมอ
บทอ่านที่หนึ่งหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่งเล่าเรื่องประกาศกเอลียาหลังจากชนะการท้าประลองแข่งขันพิสูจน์พระเจ้าเที่ยงแท้คือพระยาเวห์กับบรรดาสมณะของเทพบาอัลบนภูเขาคาแมนแล้ว ก็โดนมเหสีเยเซเบลซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์เทพบาอัลเคียดแค้นส่งทหารไปตามฆ่าและประกาศกเอลียาต้องหนีหัวซุกหัวซุน ท่านรู้สึกเหนื่อยและท้อใจกับสิ่งที่ได้รับอยู่บ้าง อยากพบพระเจ้าเพื่อจะได้รับความบรรเทาจึงเดินทางไปยังภูเขาโฮเรบหรือซีไน ที่ซึ่งพระเจ้าทรงแสดงพระองค์แก่โมเสสและทรงกระทำพันธสัญญากับชนชาติอิสราเอลที่ภูเขาแห่งนี้ ท่านคิดว่าพระเจ้าประทับในลมพายุที่ทำให้หินแตกออกเป็นเสี่ยงๆหรือในแผ่นดินไหว หรือในไฟลุกซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเครื่องหมาย เวลาพระเจ้าเสด็จมาในสมัยของโมเสส ที่ภูเขาซีไน ในยุคของโมเสสพระเจ้าเสด็จมาจะมีไฟ ลุกมีภูเขาแตกมีพายุ แต่พระเจ้ากลับมาเผยพระองค์คล้ายโอบคุมท่านไว้ในเสียงกระซิบแผ่วเบา การมอบพันธกิจให้ท่านไปเจิมแต่งตั้งคนขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอลและไปเจิมเอลีชาขึ้นเป็นประกาศกทำงานต่อจากท่าน เราจะเห็นว่าชาวยิวเบียดเบียนพระเยซูเจ้าและเบียดเบียนนักบุญเปาโล มาเชื่อใน นักบุญเปาโลเพราะนักบุญเปาโลมาเชื่อในพระเยซูเจ้านะครับอันนี้บทอ่านที่2ใช่ไหมครับชาวยิวไม่ชอบนักบุญเปาโลเพราะว่า ไปเชื่อถึงพระเยซูเจ้าก็มาเบียดเบียนเปาโล นักบุญเปาโลบอกว่าถ้าข้าพเจ้าแลกได้นะข้าพเจ้ายอมตกนรกเพื่อจะให้เพื่อนชาวยิวเนี่ยเขาได้ไปสวรรค์ได้มาเชื่อถึงพระเยซูเจ้า เราจะเห็นว่าชาวยิวเบียดเบียนพระเยซูเจ้าจับพุ่งไปตรึงกางเขน เบียดเบียนนักบุญเปาโลที่มาเชื่อในพระเยซูเจ้าและประกาศพระนามของพระองค์ ชาวยิวก็เคยเบียดเบียนประกาศกเอลียามาก่อนนี่ไงครับเราจะกำลังมาเชื่อมกันนะครับ นักบุญเปาโลถ้าทำได้อยากแลกความรอดพ้นของท่านเพื่อเอาไปให้กับชาวยิวที่ไม่ยอมเชื่อและเบียดเบียนคริสตชน เพื่อพวกเขาจะได้กลับใจเพราะเห็นแก่พวกเขาที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขประชากรของพระเจ้าเช่นเดียวกัน นี่แสดงว่าความรักของพระเจ้าในประกาศกเอลียาทำให้ท่านอดทนเพื่อช่วยเหลือคนในชาติให้รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้แม้มเหสีเยเซเบลจะมีอิทธิพลต่อกษัตริย์อาคับราชสำนักและส่งเสริมเทพบาอัลในชาติและบัดนี้ส่งทหารมา เบียดเบียนประกาศกเอลียา เราจะเห็นได้ว่าความร้อนใจของ นักบุญเปาโลข้าพเจ้ายอมแลกเพื่อให้ชนในชาติของข้าพเจ้าเนี่ยได้กลับใจความร้อนใจของเอลียา เพื่อต้องการจะพิสูจน์แม้จะถูก ทหารของมเหสีเยเซเบลเบียดเบียนเพราะฉะนั้นความร้อนใจคำนี้จริงๆแล้วบทอ่านที่หนึ่งที่เราอ่านเรื่องประกาศกเอลียาเนี่ยมีคำว่าร้อนใจเนี่ยอยู่สองที่ ที่นั่นเอลียาก็ไปค้างคืนในถ้ำพระยาเวห์ตรัสกับเขาว่าเอลียาท่านมาทำอะไรอยู่ที่นี่ เขาทูลตอบว่าข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าจอมจักรวาลเพราะชาวอิสราเอลได้ละเมิดพันธสัญญาที่ทำไว้กับพระองค์ พระองค์ทรงทำพันธสัญญากับประชากรในยุคสมัยของโมเสสที่ภูเขาซีไนข้าพเจ้าร้อนใจข้าพเจ้าร้อนใจมีความกระตือรือร้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าจอมจักรวาลเพราะประชาชนละเมิดพันธสัญญา แล้วก็ยังมีอีกนะครับยังมีอีกบอกว่า เอลียาท่านมาทำอะไรอยู่ที่นี่ เขาตอบว่าข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งต่อพระยาเวห์พระเจ้าจอมจักรวาลเพราะชาวอิสราเอลได้ละเมิดพันธสัญญาที่ทำไว้กับพระองค์ ปรากฏว่าในบทอ่านที่เราอ่านบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เขาเล่าเรื่องอาจจะให้เราได้ยินไม่หมดแต่ว่าในพระคัมภีร์ฉบับเต็มที่พ่อหยิบมาเนี่ยประกาศกเอลียาได้พูดคำว่าข้าพเจ้าร้อนใจ ข้าพเจ้าร้อนใจเพราะประชากรชาวอิสราเอล ได้ละเมิดพันธสัญญาที่พระองค์ทรงกระทำกับพวกเขาพระองค์เป็นพระสูงส่งอุตส่าห์ลดตัวลงมาทำพันธสัญญากับเขาเป็นลูกเป็นพ่อเป็นประชากรของเราแล้วเราจะรับเจ้าเป็นประชากรแต่พวกเขาได้ละเมิดพันธสัญญา และบุญเปาโลบอกว่าถ้าข้าพเจ้าทำได้ข้าพเจ้ายินดียอมตกนรก แลกความรอดพ้นเพื่อให้เพื่อนร่วมชาติชาวยิวของข้าพเจ้าเนี่ยกลับใจ บางครั้งนะครับคงมีบางเวลาที่เราบอกลูกๆว่า ไปเล่นข้างนอกก่อนนะแม่อยากอยู่สวดภาวนาเงียบๆคนเดียว ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงพระชนอยู่กับบรรดาอัครสาวกเทศนาสั่งสอนทั้งวัน รับมือกับพวกฟาริสีที่มาจับผิดหรืออิจฉาระอาใจกับความหัวดื้อและใจแข็งกระด้างของผู้คน ตกค่ำพระองค์ทรงปรารถนาจะอยู่ตามลำพังสวดภาวนาเงียบๆกับพระบิดาเจ้าเช่นกัน ในบทพระวรสารวันนี้พระองค์ทรงบอกให้อัครสาวกลงเรือไปก่อนและเสด็จขึ้นไปบนภูเขาเพื่อสวดภาวนา การบำรุงเลี้ยงจิตวิญญาณเป็นหน้าที่ประจำวันของคริสตชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยเหตุผลจากแบบฉบับของพระเยซูเจ้าที่เล่ามาในพระวรสารนี้ เมื่อเรามีชีวิตภายในจิตวิญญาณของเราอาจทำอะไรเกินกว่าที่ร่างกายคนธรรมดาธรรมดาจะทำได้ แต่พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเดินไปบนทะเลและบรรดาอัครสาวกต่างตกใจ ถ้าพระเจ้าทรงบันดาลให้เอลียามีพระพรพิเศษในการเรียกไฟจากฟ้ามาเผาเครื่องบูชาเพื่อชนะการประลองกับสมณะของเทพบาอัลเพื่อส่งเสริมความเชื่อของประชากรของพระเป็นเจ้าให้รักพระเป็นเจ้า พิสูจน์ว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ได้ ทำไมพระเยซูเจ้าผู้ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าจะไม่สามารถทำเครื่องหมายอัศจรรย์เพื่อให้อัครสาวกได้มั่นใจว่าพระองค์คือพระบุตรพระเจ้า เครื่องหมายอัศจรรย์เหล่านี้มีไว้เพื่อส่งเสริมความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เอลียาใช้พระพรนี้อย่างมีเหตุผลถูกที่ถูกเวลาเรียกไฟจากฟ้าลงมาเพื่อพิสูจน์ ว่าพระเป็นเจ้าเป็นพระเที่ยงแท้ เมื่อเวลาของท่านจบแล้วท่านก็เพียงแค่เดินจากไปไปเจิมแต่งตั้งเอลีชามาทำงานประกาศกต่อจากท่านท่านไม่ยึดติดกับพระพรแห่งการทำเครื่องหมายอัศจรรย์ที่พระเจ้าประทานแก่ท่าน อัศจรรย์มีไว้ส่งเสริมความเชื่อของผู้คนเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงที่3ครับ
สันติสุขในครอบครัวคือบ่อเกิดแห่งสันติภาพโลก เติมความรักให้ครอบครัวเพียงวันละนิด เท่ากับรดน้ำให้สันติภาพโลกหยดหนึ่งแล้ว ร่วมสร้างสันติภาพโดยสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยค่ะ
เราได้ผ่านบทอ่านที่หนึ่งนะครับประกาศกเอลียา ได้ พบพระเป็นเจ้าแต่พบพระเป็นเจ้าในสายลมอ่อนๆเสียงกระซิบที่หู ไม่ได้พบพระเป็นเจ้าใน พายุ ในแผ่นดินไหวในไฟที่ลุก ประกาศกเอลียาอยากพบพระเป็นเจ้าและคำแรกเวลาได้พบพระเป็นเจ้าก็คือว่าข้าพเจ้ามีความร้อนรน เพราะประชากรของพระองค์ได้ละเมิดพันธสัญญาที่พระองค์ทรงทำกับพวกเขา สิ่งที่เอลียาเรียกไฟจากฟ้ามาเผาเครื่องบูชาเขาไม่ได้ต้องการแสดงอิทธิฤทธิ์ เขาไม่ต้องการแสดงความยิ่งใหญ่ว่าตัวเขาเป็นผู้วิเศษ แต่เขาร้อนใจที่ประชากรชาวอิสราเอลทำไมถอยห่างจากพระเป็นเจ้าไป นักบุญเปาโลก็เช่นกันนักบุญเปาโลร้อนใจว่าถ้าหากว่าเขายอมแลกได้เขาจะแลกเอาความรอดเขาเนี่ยให้กับเพื่อนร่วมชาติชาวยิวทั้งหมดเลยเพราะชาวยิวทั้งหมดเนี่ยจับพระเยซูเจ้าไปตรึงกับไม้กางเขนเหลืออยู่เพียงส่วนน้อยคือผู้บรรดาอัครสาวกที่เชื่อในพระเยซูเจ้าเขาร้อนใจเขาอยากให้เพื่อนร่วมชาติเขารอด ประกาศกเอลียาร้อนใจที่เพื่อนร่วมชาติประชากรชาวอิสราเอลทำไมละเมิดพันธสัญญากับพระ บทอ่านทั้งสองบทนี้เราพอเข้าใจแล้วนะครับแต่ว่าพอมาถึงบทอ่านที่3มันเป็นบทพระวรสารที่พระเยซูเจ้าเนี่ย ทรงขึ้นไปภาวนาแล้วบอกลูกศิษย์บอกว่าให้ลงเรือไปก่อน บางครั้งในชีวิตของเราก็อยากจะมีเวลาเงียบๆกับพระเพราะเราต้องหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา การหล่อเลี้ยงจิตใจของเราก็คือเราต้องภาวนาการภาวนาก็คือเรากำลังสนทนากับพระลูกไปข้างนอกก่อนนะแม่จะสวดภาวนา ลูกวิ่งอย่างนี้ใจเราจะสนทนากับพระได้อย่างไร เราเข้าไปในห้องข้างนอกเขาดูทีวีกันเราไม่สามารถจะ ไปสวดภาวนาได้เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้า ปฏิบัติภารกิจทั้งวันพบกับฟาริสีมาจับผิดต้องพบกับชาวยิวหัวดื้อพระเยซูเจ้าบอกสาวกบอกลงเรือไปก่อนนะแล้วพระองค์ก็ทรงขึ้นไปบนภูเขาสวดภาวนา แต่หลายคนอาจจะถามว่าเอ้าสวดภาวนาอยู่ดีๆแล้วทำไมพระองค์เสด็จไปเดินบนผิวน้ำให้สาวกเห็น พระองค์ทรงร้อนใจ เอลียาร้อนใจประชากรละเมิดพันธสัญญา ทำเครื่องหมายอัศจรรย์เรียกไฟจากฟ้าพระเยซูเจ้าทรงร้อนใจ ทรงให้กำลังใจบรรดาสาวกทำไมพระเยซูเจ้าผู้ซึ่งเป็นพระลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ จะทำเครื่องหมายอัศจรรย์ยิ่งใหญ่กว่าเอลียาไม่ได้เอลียายังเรียกไฟจากฟ้าลงมาได้เลย เพราะฉะนั้นบัดนี้เราจึงเห็นได้ว่าพระเยซูเจ้า อาจทรงต้องการให้อัครสาวกรู้ด้วยว่าขาดพระองค์แล้วชีวิตไม่อาจไปต่อได้ หรืออีกทั้งต้องการสอนพวกเขาให้มีความไว้วางใจในพระองค์ท่ามกลางความน่ากลัวของชีวิต นอกจากจะเรียกไฟจากฟ้าเอลียาเรียกไฟจากฟ้ามาเพื่อให้คน มีกำลังใจเชื่อในพระเพราะเขาร้อนใจ ทำไมพระเยซูเจ้าจะทรงเดินไปบนน้ำเพื่อให้อัครสาวกเนี่ยมีความเชื่อในพระองค์แล้วจะได้เป็น ประจักษ์พยานในองค์พระเยซูเจ้าต่อไปได้ เพราะฉะนั้นคำถามที่หลายคนถามว่าเอ๊ะคุณพ่อพระเยซูเจ้าสวดภาวนาแล้วอยู่ๆทำไมต้องเดินไปบนน้ำให้อัครสาวกเห็น เครื่องหมายอัศจรรย์นี้ไม่ได้มีไว้เพื่อพระเยซูเจ้าต้องการจะแสดงตนเป็นผู้วิเศษเหนือคนอื่น เครื่องหมายอัศจรรย์ทุกประการที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำมีไว้เพื่อทำให้คนมีกำลังใจ เชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนที่ประกาศกเอลียาทำเพราะฉะนั้นบรรดาสาวกเห็นแล้วจะได้เชื่อมั่นในพระองค์แล้วก็เป็นประจักษ์พยานออกไปเทศสอน แต่เหนือกว่านั้น พระเยซูเจ้าอาจทรงต้องการให้อัครสาวกรู้ด้วยว่าขาดพระองค์แล้วชีวิตไม่อาจไปต่อได้ หรืออีกทั้งต้องการสอนพวกเขาให้มีความไว้วางใจในพระองค์ท่ามกลางความน่ากลัวของชีวิต เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซูเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าลมแรงเขาก็กลัวและเริ่มจมลงและร้องว่าพระเจ้าข้าช่วยข้าพเจ้าด้วย ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์จับเขาตรัสว่าท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริงสงสัยทำไมเล่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นมาประทับในเรือพร้อมกับเปโตรแล้วลมก็สงบ คนที่อยู่ในเรือจึงเข้ามากราบนมัสการพระองค์ทูลว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง ทำให้อดคิดถึงบทอ่านที่หนึ่ง ชาวอิสราเอลคงประจักษ์ชัดแจ้งเมื่อเอลียาทูลขอพระเจ้าส่งไฟจากฟ้ามาเผาเครื่องบูชา เอลียาต้องการกำลังใจเมื่อชีวิตถูกทหารตามฆ่าและพระเจ้าเสด็จมาในสายลมอ่อนๆบรรเทาใจท่าน เหมือนจะบอกท่านว่าพระองค์รักท่าน ท่านทำหน้าที่ได้อย่างดียอดเยี่ยมแล้ว ท่านจงพักผ่อนจากหน้าที่การงานได้แล้ว แล้วท่านก็ไปเจิมเอลีชาลูกศิษย์มาเป็นประกาศกต่อจากท่าน ท่านเพียงแค่ เดินจากไปท่านไม่ยึดติดท่านเป็นผู้รับใช้ของพระเป็นเจ้าที่แสดงเครื่องหมายอัศจรรย์ไม่ใช่เพื่อตัวเองจะยื้อ เป็นเทพเจ้าเป็นผู้วิเศษแล้วก็ไม่ยอมปล่อยยึดติดกับตำแหน่งนี้ พระเป็นเจ้าเพียงแต่บอกท่านหลังจากท่านต้องการแสวงหาพระองค์ได้พบพระองค์ในสายลมอ่อนๆแล้วก็มีเสียงกระซิบที่หูแล้วก็บอกท่านบอกว่าจงไปเจิม คนหนึ่งขึ้นเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลไปเจิมอีกคนหนึ่งขึ้นเป็นกษัตริย์ของซีเรียแล้วก็ไปเจิมแต่งตั้งเอลีชาลูกศิษย์ท่านจากหน้าที่ของท่านอย่างสงบเงียบ ไม่ได้ยึดติดอะไรเลยเครื่องหมายอัศจรรย์ที่ท่านเรียกไฟจากฟ้ามาไม่ได้ทำให้ท่านรู้สึกหลงไหลได้ปลื้มอยากจะเป็นผู้วิเศษสิ่งใด เอลียาต้องการกำลังใจเมื่อชีวิตถูกทหารตามฆ่าและพระเจ้าเสด็จมาในสายลมอ่อนๆบรรเทาใจท่าน เหมือนจะบอกท่านว่าพระองค์รักท่าน ท่านทำหน้าที่ได้อย่างดียอดเยี่ยมแล้วท่านจงพักผ่อนหน้าที่การงานได้แล้วแล้วท่านก็ไปเจิมเอลีชาลูกศิษย์มาเป็นประกาศกต่อจากท่าน นักบุญเปโตรและเพื่อนอัครสาวกตัวแทนของลูกศิษย์คริสตชนพระศาสนจักรที่กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบาก แม้บางครั้งดูเหมือนพระเจ้าทรงอยู่ห่างไกลคล้ายทอดทิ้งเราแต่พระองค์เสด็จมาทันเวลาเสมอ เราไม่โกรธเลยหากพระเจ้าทรงตำหนิเราบ้างว่าท่านเชื่อมีความเชื่อน้อยจริงสงสัยทำไมเล่า เพราะพระองค์ทรงตำหนิเราก็หลังจากที่ทรงเอื้อมมือมาฉุดเราให้รอดพ้นจากความตายก่อนแล้ว ในทุกสถานการณ์ ของชีวิต สวัสดีครับ